ตกงานไม่มีตังค์กินข้าวขอลูกชิ้นกินสักลูกได้ไหมครับ ขอสักไม้ได้ไหมครับ
พี่ก็ต้องซื้อมาเหมือนกันน้องเศรษฐกิจแบบนี้
ครับขอบคุณมาก
คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการดังแลเด็กที่กินน้ำต้มควรกินไปดูไป และควรชวนผู้ใหญ่มากินด้วยเอ้ยมาดูด้วย และเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะจุกรูจุกรู
สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับวันนี้ก็จะไปแกล้งแม่ค้าขายของกินแถวนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะแกล้งเป็นแบบว่าเป็นคนตกงานเป็นคนแบบ ตกงานไม่มีเงินนะครับ แล้วก็ไปขอกินอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเห็นใจผมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะแกล้งเป็นแบบแต่งตัวโทรมๆนิดนึงนะครับเนี่ยกางเกงแบบขาดเสื้อขาดทำตัวให้มันดูแบบลำบากลำบากนิดนึงครับก็ไปขอเขาอะครับ ขอเขากินฟรีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเห็นสภาพผมแบบนี้ครับเขาจะแบบสงสารหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาจะด่าผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตามมา โอ้ยหิวจังเลย พี่ครับ ตกงานไม่มีตังค์กินข้าวขอข้าวเหนียวกินห่อได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ทุนเลยนะ
ได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ทุน
ไม่ได้เหรอ ข้าวเหนียวห่อเดียวก็ได้
ไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ทุนเลย
หิวจัง ขอบคุณครับพี่ โอ้ยหิวจะเป็นลมอยู่แล้วเดี๋ยวครับลุงขอลูกชิ้นกินสักไม้ได้ไหมครับไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับตกงานครับช่วงนี้ ไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้วครับลุงหิวมากเลยครับหิวจะเป็นลมอยู่แล้วครับ กินแต่น้ำครับ ได้กินแต่น้ำครับกินแต่น้ำประปาจนจะเป็นนิ่วอยู่แล้วครับลุง โอ้ขอบคุณมากเลยครับลุง โอ้ลุงใจดีมากครับ ใส่น้ำจิ้มเลยก็ได้ครับ โอ้ ไม้เดียวพอครับ ขอบคุณครับ น่ากินจัง ผมไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้มานานแล้วครับลุง ตั้งแต่ตกงานก็ไม่ได้กินอะไรเลยครับ กินแต่น้ำอย่างเดียวครับ ลุงจะเก็บร้านอะไรครับ ผมไม่ได้ลุงไม่เจอลุงนี่ผมเป็นลมแน่เลยครับ เดินมาไกลมากเลยครับไม่มีใครให้ครับลุงพอดีผมมาถ่ายทำคอนเทนต์ลองใจเฉยๆครับ <laughs> ขอบคุณมากครับลุง ลุงแกใจดีจริงๆรู้ไหมว่ามาแกล้งมาโดนแกล้งอะไรแบบนี้รู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมลุง
แต่ว่าเห็นการแต่งตัวก็
ไม่น่าจะไม่มีตังค์ไง
ไม่น่าจะ ต้องมีเงินบ้างแหละแต่ว่า ขอ
โอ้ยหิวน้ำจัง นะครับสวัสดีครับผมไม่มีตังค์ตกงานไม่มีตังค์ขอน้ำกินหน่อยได้ไหมครับ
จริงงั้นเลยไหม
น้ำเปล่าได้ครับผม
น้ำเปล่าไม่มี
น้ำเปล่าไม่มีเหรอครับ
ไม่มีชากาแฟ
น้ำใจมีไหมครับน้ำใจ น้ำใจมีเหรอครับโอ้ยเจอคนใจดีแล้ว แดงก็ได้ครับป้า
น้ำแดง
ครับ
น้ำแดงใส่โซดาไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับป้า แค่ป้าให้ผมผมก็ดีใจแล้ว แม่ค้าใจดีจัง เดินมาจากโน่นครับป้า ไม่มีรถครับเดินหางานไปทั่วแล้ววันนี้
พูดจริง
จริงครับตกงานครับนี่ดูสภาพก่อนนะป้า
ไม่ว่ามาจากไหน จริง
จริงจริง จริงครับป้าโอ้ป้าใจดีมากเลยครับ
ไม่หุ่นไม่ให้หุ่นไม่เอาคนไม่มี
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะหุ่นยังไงป้า หุ่นเป็นยังไงอ่ะหุ่นดีเหรอ
หุ่นเท่าแก
หุ่นเท่าแกโอ้ขอบคุณมากครับป้าขอให้สมพรปากนะครับโอ้เท่าแก่พอแล้ววันนี้โอ้
ไม่ใช่หุ่น
เท่าแก่
ตัง
นี่ตังจริงป้า
มาอำป้าเล่นเหรอเรื่อง
ไม่ได้อำครับไม่ได้อำจริงๆทำไมป้า มา
ก็ดูการแต่งตัวดูเสื้อผ้าดูนาฬิกา
เอาจริง
สร้อยแม่
โอ้ไม่ได้อำป้าโอ้ขอบคุณมากครับป้าผมลองกินดู เดี๋ยวผมหางานได้ผมเข้ามาจ่ายนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ โอ้ย ครับสวัสดีครับพี่ ตกงานไม่มีตังค์กินข้าวครับขอลูกชิ้นกินสักลูกหนึ่งได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ตกงานไม่มีตังค์กินข้าวขอลูกชิ้นกินสักลูกได้ไหมครับ
พี่ยังไม่ได้ขายไกลเดียว
จริงเหรอครับหิวมากเลยครับ ขอสักไม้ได้ไหม
พี่ก็ต้องซื้อมาเหมือนกันน้องเศรษฐกิจแบบนี้
ครับขอบคุณมาก
ครับผม
งั้นซื้อก็ได้ครับ
เอาอะไรอะครับ
เอา อันนี้
ไม้ละ10 บาท
ครับพี่ ไม่มีตังค์กินข้าวขอข้าวเหนียวห่อได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรเดียวเนี่ยไก่ข้าวเหนียวไก่
ข้าวเหนียวอย่างเดียวได้ครับพี่ โอ้ขอบคุณมากครับ มาพี่ โอ้แม่ค้าใจดีจัง ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้พี่นี่ผมลำบากแน่เลยครับ แม่ค้าใจ ปฏิบัติแกล้งลองใจดูครับพี่ ลองใจแม่ค้า โอเคครับคลิปนี้ก็บอกตรงๆเลยครับว่า กลัวโดนแม่ค้าด่าจริงๆครับคลิปนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็เจอแม่ค้าใจดีนะครับบางคนเขาก็ให้นะครับให้กินแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ให้นะครับอันนี้ก็ บางทีเขาก็กำลังลำบากอยู่หรือว่าเขากำลังขายยากอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็เป็นเหตุผลของเขานะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่แม่ค้าก็แต่นี้ก็ใจดีใจดีเยอะนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันต่อนะครับก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมผมครับ
Alguém falou pra ela, fez a maior intriga. A minha mina é brava.